ตัวละครใหม่ใช้งานได้แล้วนะทุกคน เพียงแค่กดไปที่กิจกรรมแล้วก็ไปตรงแถบผู้พิทักษ์รัตติกาล และเข้าลองเข้าลองเล่นออสการ์ก่อน โดยการล็อกอินก็ได้ และจะมีของขวัญเป็นอันนี้หายนะรัตติกาล เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลย มาแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
คือที่จริงออโต้เคยรีวิวไปแล้วนะ แต่อันนี้รีวิวแบบโชว์กันในแรงค์อืมที่รีวิวล่วงหน้า
ไปตรงนั้น
ทุกคนก็น่าจะเคยทำแล้วมั้ง เดี๋ยวเราหาที่ลงกันวิออโต้เป็นคนโดดด้วยออโต้เบอร์สี่ลงไหนดีวะ
I'll reclaim what was taken from our people.
ลงนี้แล้วกัน คนเยอะเปล่าไม่รู้ น่าจะเยอะ แต่ขอแค่ ถ้ามันเยอะก็คนเดียวสองคนพอ อุ๊ย อ้าว อันนี้เป็นเมืองคนเยอะนะทำไมไม่มีคนเลย
เราเล่นสายปืนไรเฟิลให้
ได้ปืนแล้ว
ออสการ์ ไปกดรับกันบัดเดี๋ยวนี้เลยทุกคน ตอนออกจากช่องออโต้อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะทุกคน อย่างที่ออโต้เคยรีวิวไปมันโกง ก็ไม่ได้โกงมากหรอก คือก็มาดัน rank ด้วยไง ก็เลยมารีวิวใน rank นะทุกคน skill ออสการ์นี่ วิ cap ก่อนทุกคน นี่ cap ไว้แล้ว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
วี เอ เค อาจจะแบบเสียงเพี้ยนๆหน่อยเพิ่งตื่น เดี๋ยวซื้อเป็นสโคปสี่ก่อนกับด้ามจับ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
แสงทะเลทรายรีอ่ารีวิวเซตแสงทะเลทรายทุกเซตก็รอก่อนเด้อเดี๋ยวกำลัง
Skill cooldown อยู่
ทำให้ทุกคน ทะเลทรายทั้งเกมอ่ะ รอแป๊บ ซีรีส์มาแน่เลยแต่รอแพทนี้จบก็ซีรีส์มาเลยนะทุกคนเฮ้ยมีคนมีคน ไหน อ๋อตรงนู้น แป๊บแป๊บอ๋อโอ้ยหน้าต่างแมปทะเลทรายเนาะ มีคนตรงนู้น เฮ้ยยิงไปสามเอ็ด อ้าวอ้าวขอบคุณนะจ๊ะที่ไอซ์วอลให้อ้าว ที่ ไอซ์วอลให
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
้ โดนเปล่า ปืนลูกไฟเดี๋ยว มา แล้วมันขึ้นยังไงอะข้างบนอะ ในดาวไปเซ
ของอยู่นี่
ทีหลังอย่ามาทำอะไรแบบนี้นะ โอ้โห เมื่อกี้พุ่งออสการ์ให้ดูแล้วนะทุกคน ก็มันใช้งานได้จริงๆแล้วนะ เหมือนแก่นซากุระปะเมื่อกี้ แต่แก่นซากุระมันชนไอวอลไม่ได้ก็มีสกายเลอร์ทัศยะแก่นซากุระผสมกันนั่นแหละ เฮ้ย ทะเลาะอะไรกันน่ะทะเลาะด้วยดิ ตรงนู้นน่ะ เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามแปดโดนสามแปดโดนไปสามแปด เฮ้ยทำไมตอนอุ้ยสวยเบอร์สอง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตรงนู้นสองตรงนู้นสองตัวตรงนู้นสองตัว เฮ้ยโดนโดนโอ้โห ไอวอลไม่ทันสกามันรัวทุกคน เกิดแล้ว
Claim what was taken from our people.
ศพเดิม ศพเดิมเลยมีโทก้อนอยู่เปล่า ศพเดิมอยู่ไหน
ที่นี่มีสลิง
เอาศพหาย คนศพหาย
ไปที่คลังแสง
คือมันศพกูแล้วกูจะมาเอาโทก้อนของกูไป พอกูมาเอาปุ๊บหายไปเลย
ของอยู่นี่
อยากได้โทก้อนคืนนะทุกคน มันเป็นลูกรักออโต้เดอะโทก้อน เฮ้ย ทำไมเหรียญมีเก้าร้อยเอ่ย เฮ้ย ใช้ออสการ์แล้วมีพรสวรรค์วะ ยิงคนตายง่ายด้วย ผู้เล่นผู้เล่น เฮ้ย ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้อดีตลูกรักทุกคน เจ็ด โอ้ยอยากได้กระเป๋าจังแฮะ ดูซิในกล่องของมีอะไร โอ้ย พอแล้ว เกลือ ไม่มีกระเป๋า แต่มีฟาร์มาสที่เป็นลูกรักเหมือนกัน โอเค ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละ เก็บกระเป๋า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนสลิง ปืนสลิง เอาปืนสลิงมา ไม่มีคนเลยเหรอ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ออสการ์ยังไม่ได้รีวิวเลยทุกคน ไอซ์วอลไม่ได้อันนั้นเลย ยังไม่ได้ชนไอซ์วอลใครเลยเนี่ย ชนแต่มันไม่มี damage ทุกคน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ย มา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  เดี๋ยวไปชนไอวอลให้ ขอบคุณนะที่ให้รีวิวอ่ะ มันมีคนเปล่าตรงนั้น วิวิวิไอวอลก่อนทุกคน ไม่ทัน เออ กูจะได้รีวิวออสการ์ไหมเนี่ยเอ้ย
ใจเย็นๆนะ
ได้แน่ ท้ายเกม มามาเกิดอีก
I'll reclaim what was taken from our people.
ครั้งเกิดอีกครั้ง ออสการ์ ทีนี้ต้องทำงานแล้วนะ มารีวิวแกนะ อุ้ยอุ้มมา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  เจอโทก้อนพอดีเลย ไหนใครมีไอซ์บ้าง ใครมีไอซ์ใครมีไอซ์ โอเค คนนู้นมีไอซ์ วิวิโดนโดนโอ้โห โดนหัวแล้วอะ กูจะได้รีวิวออสการ์กูไหมเนี่ย โอเค ถ้าไม่ได้ไปรีวิวในแรงเดี๋ยวไปเราไปรีวิวในโซนก็ได้ หน่อยอ่ะ แล้วคือตอนที่ไม่รีวิวนี่จังหวะมันได้นะ ได้ตอนที่ เออ แต่ว่าเราก็มีคลิปที่รีวิวไปแล้วอะเราจะรีวิว แล้วเราก็ชนไอวอลให้ดูแล้ว สวย
Dominating.
โอ้โห บวกเยอะอยู่นะ เกือบห้าสิบอะ บวกตั้งสี่สิบเก้า แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อย อย่างน้อยแต้มเราขึ้นเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวในโซนกันทุกคน มาตอนนี้เราก็มาในโซนแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาปืนไปเผื่อด้วยนะ ไม่ใช่รีวิวออสการ์เราจะไม่ใช้ปืนนะ ใช้สิ เดี๋ยวเอาปืนไปเผื่อ โอเค เดี๋ยว กระเป๋า โอเค พร้อม รีวิวออสการ์กันแบบไม่อวย ดูซิใครมันตั้งไอวอล โอ้ย ตายพร้อมกัน มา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  อุ้ย โอ้โห อุ้ย อุ้ย มันใช้ไอวอลเหมือนกัน มันใช้ไอวอล งั้นเราก็ใช้มันด้วย เออ สวย ไพรัต ก็รีวิวไปแล้วเนาะ มาเดี๋ยวเรามารีวิวอีกรอบกัน
Double kill.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนี้ใช้ไอวอลแต่ว่า มือดาว มันก็ตายตายอย่างนี้แหละ โซนฟรีสไตล์ไม่ใช่แรงที่จะแบบตายยาก
Double kill.
เข้าหัว โอ้โห เนี่ยตึงเหมือนกัน ในโซน โอ้โห กูเสียดายว่ะ แม่งตั้งไอวอลอย่างเงี้ย แป๊บแป๊บแป๊บนะ ออสการ์ เร็วๆลูก ออสการ์ กูโดนแล้วเนี่ย โอ้โห ออสการ์เร็วๆ ออสการ์ ออสการ์ โอเค ออสการ์ โอ้โห อีห่า กูกำลังจะใช้เลย ไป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  เดี๋ยวเราไปโจมตีให้วงแตกกัน นี่ เป็นไงล่ะ ออสการ์ฆ่าคนตายด้วย
Double kill.
เมื่อกี้มันฆ่าคนไปคนหนึ่งนะทุกคน ออสการ์ ออสการ์มีประโยชน์บอกแล้ว
Double kill.
ออสการ์มีประโยชน์นะทุกคน ประโยชน์ก็คือ อีตรงที่ชอบลัดเพื่อนนี่แหละทุกคน แต่ลัดกันไม่เป็นไรนะโอ้โห ไอ้บอยนี้น่าจะออสการ์เลยเนาะออสการ์ใกล้เสร็จแล้ว ออสการ์ใกล้เสร็จแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยกระทะพัง กระทะพัง กิน เอส วี ดี โอ้โห ออสการ์ ทำไมคนมันชอบตั้ง ice wall ตอนออสการ์ cooldown วะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิดทางเหรอ ปิดทางเหรอ โดนโจมตีไป โอ้โอ้โอ้ยโอเลออน โอเค ก็รีวิวออสการ์ไปกันพอสมควรแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปกันแล้วนะคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ออโต้ด้วยนะ บ๊ายบาย เราไว้เจอกันคลิปหน้านะ